วันนี้สูง170ค่ะเพราะว่าวันนี้เราต้องรวมตัวกับพี่อิงฟ้ากับพี่ชาลอตแล้วก็เริ่มกับแกรนบอยด้วยค่ะใช่แล้วก็เลยต้องแบบว่าเราลดให้ก็ได้ค่ะวันนี้แล้ววันนี้เราจะได้มีซีนเห็นเราประกบกันบ้ามีแน่นอนค่ะมีแน่นอนค่ะประกบเลยค่ะชูตี้ก็รอเหมือนกันค่ะพี่อิงฟ้าลุ้นเลนหรือเราลุ้นเลนอันนี้ก็เราเราด้วยค่ะเราก็อยากเกาะค่ะแล้ววันนี้ ไม่ทันค่ะเพราะว่าแต่งหน้าพร้อมกันค่ะก็เลยยังไม่ได้เห็นเล็ของพี่อินฟ้าก็เลยแล้วเราจะมีโชว์อะไรมาแบบเป็นพิเศษไหมพอจะบอกได้ไหมของเรว่องานันสองวันนะก็คือโชว์พิเศษก็คือจะมีทั้งแกรนบอยส์แล้วก็มีคู่เป็นร้องเป็นคู่นะคะเป็นแบบคู่จ้นอิงฟ้าชาลแล้วก็มีพี่อิงฟ้ากับน้องอาร์มฟ้าด้วยค่ะออี่เราเป็นคู่จีนกับพี่อิงฟ้าเลยเหรอไม่ได้เป็นค่ะแต่ว่าแบบว่าเหมือนเหมือนพี่เขาให้ร้องช่วยค่ะก็เลย อยากเป็นส่วนหนึ่งอยากใช่ค่ะอยากทรงผมวันนี้เหมือนกับพี่ฟ้าเลยค่ะเป็นไงบ้างพอเราเขาเรียกเลยนะในแก๊งเราโคะเดบลกลับมาเป็นยังไงบ้างพอเราได้แบบว่าเห็นกับตาเนือหน้าใหม่ของเขาก็เออก็มีความคล้ายเราค่ะก็แบบว่าหน้าแบบพ่อลูก การอะไรเงี้ยค่ะคซึ่งซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะหน้าเหมือนพี่มิเชลมากทีเนี้ยพ่อก็เลยแบบน้อยใจอะค่ะก็เลยแบบอยากอยากมีความคล้ายลูกบ้างอะไรเงี้ยค่ะกพราเห็นพี่กฤษณาม,มาแบบว่าเขาเรียกว่ามาแบบใส่ค้อนๆเลยนะว่าชมีลูกเรามีความคิดไหมอืมเพราะว่าคือจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะก็ถามว่าเราอยากอีกสกรอบไหมแต่ว่าตอนเนี้ยมันก็รู้สึกว่ามันยังเต็มอยู่อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็ได้แนะนําพี่กฤษบาว่าให้แบบไปเติม ไขมันอะไรอย่างเงี้ยจะได้หน้าดูเด็กลงเออใช่ค่ะแลต่อไปตัวเราอะเป็นของตัวเราจะมีเรื่องอะไรด้วยก่อนอืมในส่วนตอนนี้มีคนแนะนำมาเยอะมากให้ชูตี้ไปแก้สมูทแต่ชูตี้เสียดายค่ะมันมันมันคือซีตโคงเราค่ะมันเป็นหัวเฮงด้วยค่ะเพราะว่าเราเป็นเรฟย่ๆค่ะคือเราเองก็ยังไม่อยากจะพร้อมเจ็บตอนนี้ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้แบบว่าดวงก็แบบ ยังโอเคยังดีอยู่เ,เหมือนเทวดาประจำตัวจำได้ค่ะที่ผ่านมาอาจจะลืมไปนิดนึงค่ะแต่ว่าตอนนี้เริ่มจะจำได้แล้วค่ะใช่ค่ะ่ว่ามันก่อนนนี้ไม่มีการแชร์รนนพราะเราจะได้ส่งออกอันนี้คือ,อยังไงคือชูตี้ก็น่าจะต้องเป็นตัวแทนนะคะถ้าเป็นเกี่ยวกับมิสบุญบังไฟอะไรอย่างนี้ค่ะต้องเป็นชูตี้เพราะว่ามันใกล้จะมันใกล้จะเข้าสู่หน้าฝนแล้วค่ะ หน้าปดแล้วเราต้องรีบประกวดค่ะใช่อันนี้ก็คือเป็นงานระดับโลกอันนี้คือคนทำให้เราเราทำเองหรือว่าเป็นคนทำให้ใคกันเลเราทำเองค่ะก็กราฟิกก็มีเพื่อนเพื่อนช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยคือเราอ่ะก็ชื่นชอบเราเป็นลูกหลานพญานาคอยู่แล้วใช่ถึงเราไม่ได้อ่าส่งออกแต่เราก็แบบชื่นชอบอยากแต่งแบบนี้อยู่แล้วค่ะเหมือนเราแบบเขาเรียกอะไรนะเหมือนเป็นการส่งแบบอยากให้บอสเห็นหรือเปล่าว่า ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้ก็คือเราแบบคิดมานานแล้วถ้าเป็นเวไหนที่เป็นเวที่ต้องชูตี้ต้องเป็นตัวแทนของประเทศไทยก็ก็คงจะเป็นเวมิสูมว่าบูนบ้างไฟค่ะค่ะบอสได้แบบมีการทักขาหรือไง้อสถู่จุดแบบบอสไม่ได้ทักค่ะเพราะว่าบอสก็คือก่อนหน,น้านี้บอสให้แบบให้สคริปต์แล้วก็ให้บทเราที่เราต้องไปทําการบ้านเกี่ยวกับการเล่นซีรีส์ค่ะก็เลยแบบว่า เอ้ยยังค่ะจำไม่ได้ค่ะเยอะเยอะเยอะอยู่นะคะแต่ว่าพูดน้อยค่ะสนุกดูได้เล่นอยู่ใช่ไหมได้เล่นค่ะเป็นเป็นตัวหลักค่ะตัวหลักเลยหรอชที่เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาอยู่แต่ว่าหยุดอยู่หน้าห้องค่ะมีบทพูดเยอะไหมมิไม่ไม่ค่อยเยอะค่ะหรือว่าอาจจะเป็นเขาจะถ่ายง่ายๆไปก่อนบทที่มันเยอะๆก็จะน่าจะแบบตบๆไปท้ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วเราทำการบ้านเยอะไหม ไม่คือจูตี้อ่ะคือพูดเลยว่าการแสดงอ่ะเราเป็นมืออาชีพกันแล้วใช่ไหมคะเราก็เลยไม่ได้ซ้อมอะไรมากส่วนมากก็จะเป็นการอ่านบทแค่นิดเดียวจูตี้ก็จําได้แล้วค่ะใช่ค่ะแล้วเข้าเข้าซีนกับแบบถ่ายกับพี่ฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่่ร้องเพลงเป็นไงบ้างก็วันนี้ก็เดือนนี้ชูตี้ก็อย่างที่บอกนะคะก็มามามาชมได้การแสดงของชูตี้และเพื่อนๆและก็พี่ๆทุกคนเลยที่นี่เลยนะคะเซ็นทรัลเวสเกตค่ะ สิบสองสิบสามมีเราแบบว่ามีตกจังคิวไปรองจังงานมีค่ะมีแต่ว่าชูตี้จำงคิวไม่ค่อยได้<อ>เพราะว่างานตอนนี้มันมันจะหลากหลายมากขึ้นมีทั้งร้องเพลงด้วยแล้วก็เล่นซีรีส์ด้วยค่ะ<อ>แล้วก็เป็นงานที่ชูตี้แบบทำพยายามให้ตัวเองไม่ว่างก็เยอะเหมือนกันค่ะแบบว่าทำ<อ>ทำใช้เวลาท<ำ>ี่เราจะไม่ว่างออกกำลังกายค่ะ<อ>เป็นเป็นเป็นคิวหนึ่งวันที่เราล็อกไว้เพราะว่าเราต้องแต่งหน้าด้วยเวลาเราออกกำลังกายเวลาเราเห็นตัวเองในกระจกค่ะมันจะได้มี energy ค่ะ อันนี้คือผลพวงมาจาัดก,การที่เราไปเดิแบบตอนนั้นที่มีการใช้รูปเยอะเลยใช่ค่ะเพราะว่าเราก็เห็นคีโพสตัวเองอยู่มันมันค่ะมันแค่กินแซมค่ะใช่ออแล้วก็ชูตี้ก็เหมือนแบบว่าเป็นสาวเต็มตัวค่ะแม่รู้สึกยังไงบ้างแบบตอนที่เราไปเดินแบบตอนนี้ก็แบบแชร์รูปเราเยอะมากรู้สึกว่าเราเฟมัสค่ะค่ะแต่หลายคนก็ค่อนข้างจะแบบพูดถึงเรื่องผลเราใช่มันก <ๆ S 2> ็พอด<ๆ>ีค่ะเพราะว่าเราเป็นสาวไซมินีค่ะ เพราะว่ะามันใหี่ะอะออไรแบบว่าจริงแล้ววันนั้นคือเราไม่ได้ใส่ส้นสูงหรือยังไงหรือแบบใส่ค่ะแม่แต่มันแค่สี่นิ้วค่ะเพราะว่าปกติชุดที่ใส่เจ็ดนิ้วค่ะมันก็เลยดูแบบว่าดูสวยค่ะบางคนบอกว่าเหมือนเราตัวแบบแแบบน้เรา้ส่ยังไงบ้างรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติคะ่ะแม่เพราะว่าเราหลังประกวดเราเอนจอยใช่แล้วก็เราก็แบบคือมันดูแบบว่าเหมือนเรากินเยอะด้วยค่ะมันอร่อยค่ะทุกอย่างเลยค่ะ เวลาเรากินตปะปโขก็ใส่ผงชูรสเยอะอยู่ค่ะมันก็แบบมันก็เพิ่มขึ้นมาค่ะเราบอกว่าเราตอนมีรสมนี้รวมน้ำค่ะเราเพิ่มขึ้นมากี่กิโลอะเพิ่มมาประมาณ5-6ากโลค่ะแต่ตอนนี้กลับไปเหมือนเดิมยีงย <laughs> มันไม่กลับอ่ะแม่มันไม่กลับเลยเออคือแบบว่าไม่รู้อ,อ่ะเหมือนกับว่าเ,ออเรา มันพอตกมาปีนี้อายุเรามันยี่สิบหกเราเป็นสาวเต็มตัวทุกอย่างมันลงตัวค่ะมันแบบว่าคือน้ำหนักหนูอะแค่ส4สเองนะคะคือแต่ว่าตอนตอนประกวดมันมันไม่ถึงสี่สิบมันก็เลยแบบมันก็เลยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาเราชั่งน้ำหนักแล้วก็แค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราให้กำลังใจตัวเองมันมันมันไม่ค่ะเราไม่ได้มีอะไรทำก็เลยกิน กินแล้วก็นอนค่ะก็เลยอ๋อบอสทันบอสไม่ไม่บอสไม่ได้ทักส่วนมากมีแต่พี่เลี้ยงคัทิดาใส่ชุดไม่ได้ค่ะชุดมันมันรูดติ๊บยากค่ะแต่ตัวหนูเองหนูก็หนูรู้อยู่ว่าตอนยิ้มมันแก้มมันหน้ามันแบบนี้ค่ะมันแล้วเราหน่อยไหมคะเวลาบอสเลิกหุ่นเลยไม่หน่อยค่ะสวัสดีค่ะแม่ไม่หน่อยค่ะ ไม่น้อยเพราะว่าก่อนหน้านี้คือหนูนเคยเคยโดนดาราม่าเรื่องผอมก็เลยไม่น้อยเพราะว่าตอนที่เราผอมก็ผอมมากเลยคนก็ด่าเยอะก็เลยแบบว่าอันนี้ฉันสงสัยจะสมส่วนแล้วอะไรอย่างงี้ค่ะใช่แต่เราก็พยายามจะลดใช่ไหมใช่ค่ะพยายาม <c oughs> พยายามจะลดคือ <c oughs> พยายามให้มันแบบหุ่นมันแบบกระชับก็เลยออกกำลังกายก็เลยออกกำลังกายเป็นบางวันค่ะ ก็งนงต่อเนื่องใช่เรามีผลงานอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดเดี๋ยวเร็วๆนี้จะได้มีโปรเจกต์กับแม่พี่มิเชลเป็นเพลงสตริงร้องคู่กับชูตี้ซึ่งเราทำคอเวอร์ด้วยกันค่ะแล้วก็ชูตี้ก็จะทาไปเรื่อยๆใครอยากเห็นชูตี้ร้องกับใครอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแบบมาเชียร์กันได้นะคะที่ช่องชูตี้นะคะเ<ห>อาชูตี้มาตอนนี้งงชูตี้รอดดนตรีนานมากคือ อย่างที่บอกว่าการทำดนตรีมันต้องรอคิวนานมากกว่าจะเสร็จแต่ละเพลงเนี่ยคือมันต้องมีการรอคิวรอคิวเสร็จแล้วใส่เสียงบันทึกเสียงแล้วก็รอมาสเตอร์แล้วก็ไปถ่าย m v อีกโอ้โหขั้นตอนเยอะมากกว่าจะเป็นเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยก็คือถ้าแบบคือถ้าถ้า,ถ,าถ้าคนที่แบบมีค่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องรอรอคิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ซึ่งเราอะเข้าใจตรงนี้อยู่แต่ว่าก็คือแบบแฟนๆรอชุดนี้ก็เลยเสิร์ฟคัฟเวอร์ไปให้แฟนๆได้เห็นกันอย่างต่อเนื่อง นนนะไม่เพราะว่าชูตี้แต่งเพลงมาเรื่อยๆแต่งได้เรื่อยๆเลยค่ะเพลงแต่ว่าชูตี้ก็เริ่มจะจาเนื้อไม่ได้แล้วเพราะว่าดนตรียังไม่เสร็จค่ะชูตี้ก็รอฮิลเหมือนกันค่ะเพราะว่าชูตี้ก็อยากซาแบบว่าต่อยอดแล้วก็อยากจะสร้างสรรค์ผลง,งานเพลงมาเยอะๆชายก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับซีรีส์ค่<ฮ>ะฝากงานด้วยนะคะคอนเสิร์ตแกนเฟสนะคะก็ะมีแต่คนที่แบบว่าจึ้งๆแล้วก็โซฮอตแล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนดังทุกคนเลยค่ะอย่างเช่นชูตี้นี่แหละคะ่ะค่ะก็ฝากด้วยนะคะงานมี10วันที่12แล้วก็13นะคะที่เซ็นทรัล e เวสเกตค่ะซื้อไปได้ที่หน้างานเลยค่ะ